กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซองน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะ เมื่อนี้น้องคำกะสีได้ค้นพื้นซอยน้องต้านพี่น้อง หากอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยนำเวลา คือพี่บ้านี่เนาะ ก็พี่บ้านี่ เสร็จแล้วแล้วเติกคนน่ะนะ โอ้ ยังหลายเปล่า เฮาสิมาซอยน้องต้านคนพื้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นคนผู้เดียวเพิ่น แยกไปน้ำบ่เลยแนวใด
สวัสดีป้าลุง
มาคนพื้นใส่น้องต้าน ไปกันกินข้าวเที่ยงแล้วหรือยัง
ที่เขาชอบ
โอ้ น่ากินข้าวเช้าบ่ เพิ่นคนพื้นพี่น้องเอ้ยจักโหลดอะไรนี่ครับ
อ๋อ
สองโหลดเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิคนพื้นซอยเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาคนพื้นก่อนเด้อบ้านนี้เด้อ มุมกล้องเฮาก็เนาะ เป็นสั่นๆหรือว่าเป็นอะไรก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ ผู้ที่เข้ามารับชมมาเบิ่งห้องน้องคำกันเนาะ เฮาก็สิมาค้นพื้นก่อน นี่สิได้ปั้นใหม่ได้นี่เนาะ
อืม
เป็นเราได้ไปเบิ่งน้ำเหลืองเมื่อคืน
ม่วนอยู่ม่วนม่วน
ม่วนอยู่บ่ ม่วนม่วนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย พอน้องไอคิวจะสอดแจ้ง พอน้องไอคิวไปนะ โพดโพดสมเพิ่นมาไปนั่งกินอาหารถูกไปจัก
เออ
ปาดโธ่
มาป้า
มาป้าสมเพิ่นซะบ่
บอกคน
ได้
กับน้องกับน้องบอกขอแต่สองคนที่
สดแจ้งแซ่บแป๊บ เห็ดน้ำเจียมาล่าเฮ็ด
สี่คนอยู่ได้
แจ็คกกก่อนเนี่ยแจ็คต้น แจ็คต้นมา เออพออัน แม่น้องขอดว่าสิมาเอาอยู่เนาะพี่จอย
ไม่ได้สู้ นะครับเนี่ย
อย่า
ใกล้เลย
น้องยอดน่ะเด้ ว่าบ่ได้ยินก็ขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อ อันหน่อยไปแต่อันหน่อยไปสิ ไปตัดตัวใหญ่ไปกดไปยัง ไปตัวนี้ ขี้ซี่ได้บ่มีบ่
อืม ที่คือ ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆ
มาใกล้ๆป่ะ มันสีกองอยู่แต่ว่านี่มันสีปะ
เป็นใกล้
เบิ้งตีน ซอยกันพี่น้องเอ้ย เฮาก็ย่านน้องเมื่อยเนาะเฮาเลยออกมาซอยเพิ่น ซอยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดซ่าน ไอ้หน่อยก็เอาถ่านน่ะดังไฟอยู่ในเฮือนคือเก่าเลยซอยกัน เจ๊กต้นนี่อันตัด
แล้วแต่ปัญหาได้
อ่ะ
คนเดียว
โอ้
ต้นเดียวสองหลด
อะไรนะ
ต้นนี้
กุกใหญ่บ่
ต้นนี้
มันบ่ลงมันแน่น ลงมา ฮอนแดดเนาะพี่น้องเนาะแดดแห้งแห้งพี่น้องเว้ย เพิ่นสิมาปั้นเตาบัดสิมาปั้นเตาอยู่บ่อนั้น มันอัน น้ำก็บ่มีสิได้สูบน้ำกอกนี่แหล้วน้ำปั้นเตาไอ้เนาะ <sighs> เพราะว่าพายมันก็อยู่ไกลบ่น้องคำไปบ่ตึกป้าพอแหละพายกันเลย พายบัดอยู่หลุมผู้พี่น้องเอ้ย พายพัดอยู่หลุมพู้เดี๋ยวเฮาสิได้ห้ามสอนน้องต้านกันบัดนี้อ้าวคือมีพายใหม่บ่ เขาเจ้าจูดป้าติ นี่แนวใด
ปูดแม่งน้อยลาย
โอ้ อูดแมงน้อยมันบ่ได้ต่อตีแมงอะไรนะ
มองแต่มันยุ่มยุ่มไปตาเยืองนะ
ฮะ
ก็มันติดต่อ
มันยมบ่
มันยุ่ม
เผ็ดให้ผมเหนียวนะ แม่นบ่วะ แม่นเนาะ ป้าเถอะพี่น้องเอ้ยพอ ตัดเรือลักหัวพอน้องแก้มบุ๋มเห็นลักหัวอะไร เพิ่นก็ไปตัดมาลงเตาพี่น้องเอ้ยพอได้ เฮ็ดถ่านดังไผ่ในเฮือนเนาะมื้อหนึ่งเบิดเป็นกระสอบพี่น้องเอ้ยดังไผ่ในเฮือนน่ะก็เปลืองเปลือง มื้อละกระสอบก้ากระต่าย
เดี๋ยวลองไปคนกันที่
เอาบ่ปนกันบ่
มันก็ยาก
โอ้ เอ้ยเอาสองคนที่หยกสองคนที่ค่ะ แม่นบอก มันเบิดแล้วปะจ๊ะ มันหวานนะแมงหน่อย แต่ที่เฮงบ่แม่นง่วงลอยอยู่หรอก ไม่ใช่ กินน้ำหวานมัน ไปจกมันนะป๊ะปะ
โอ้ก็ทำ
ฮะ
นี่ได้
ได้ยินเสียงน้องคำอยู่บ่น้อ ถ้าได้ยินเสียงก็คอมเมนต์มาในเด้อน้องคำยันโทรศัพท์มันบ่ได้ยินเสียง แอบแอบ
นี่เอา
เอ็น เอ็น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  ได้ปะ เสือโหลด
เอาดอก
<laughs> เสือโหลดทั้งหมดไปแล้วเต็ดเอ้ย เสือโหลดทั้งหมดไปแล้ว เสือโหลดท่านได้นี่ มาได้จบ
ที่มันลึก
เอาตีนมา อุ้ยเสียงสนั่นเลย ถึงไหม หยดเลยเนาะ จะมาปัดไปจัง
ลอง
เห็ดเคียงได้บ่ ฮอดเมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ฮอดฮอด เมื่อนี้ลมบ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง ลมบ่ค่อยมีปานใดเมื่อนี้ เพราะมันหมกม่วงได้นี่เนาะบ่ได้กินสมบ่
แต่ว่า
น้ำหนักหลด อะไรพี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้น้องคำกับข้อลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำนี่เด้อ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
<laughs> สบายดี รอดออกมา ต้นมาห่านกับมัน
ไม่เหมือน
โอ้ดีเนาะ